ของฝากจากสูจิบัตรเสียงเขียนโดยศาสนาจารย์สมเกียรติ กิตติพงศ์ตอน กระแสคลื่นลูกใหม่ ทุกวันนี้ยุคไอทีเราคุ้นเคยกับคำว่ากระแสหรือคลื่น ที่คนในสังคมพากันเดินตาม วันนี้ขอพูดเรื่องคลื่นลูกใหม่ แต่ก่อนคุยเรื่องคลื่นลูกใหม่ ก็ต้องคุยเรื่องคลื่นลูกเก่าเสียก่อน คลื่นลูกเก่าคือคลื่นที่มีอาดัมเป็นหัวแถว เมื่ออาดัมทำบาปขัดขืนพระเจ้า ในสวนเอเดนกระแสนี้ก็พัดโหมกระพือในโลกเรา แรงเสียด้วย ผู้คนพากันทำบาปตามอาดัม เราอ่านโรมบทที่ห้าข้อที่สิบสองมานาน เหตุฉะนั้นเช่นเดียวกับที่บาปได้เข้ามาในโลกเพราะคนคนเดียว และความตายเกิดมาเพราะบาปนั้น และความตายก็ได้แผ่ไปถึงมวลมนุษย์ทุกคน เพราะมนุษย์ทุกคนทำบาป จากการอ่านพระคัมภีร์ข้อนี้ เรามักตีความหมายว่า เมื่ออาดัมทำบาป อาดัมเป็นหัวแถว ใช่ แต่เราก็ตีความหมายเลยเถิดไปจากพระคัมภีร์ว่า การขัดขืนคำสั่งของอาดัมกลายเป็นเชื้อบาปขึ้นมา และถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์ให้กับลูกหลานเหลนหลนต่อๆมา ทำให้คนทั้งหลายในโลกทำบาป ลองอ่านพระคัมภีร์อีกที พระคัมภีร์ไม่ได้พูดว่าความตาย หรือการขาดจากพระเจ้า แผ่ไปถึงมนุษย์ทุกคน เพราะอาดัมทำบาปสักนิด แต่บอกว่าแผ่ไปถึงผู้คน เพราะผู้คนทำบาป แปลง่ายๆคือ บาปใครบาปมัน ทำไม เพราะบาปคือพฤติกรรม การฝ่าฝืนกฎศีลธรรม ไม่มีตัวตน เหมือนการล่วงประเวณี การโกหก การเล่นหวย เป็นการเลือกฝ่าฝืนกฎ ไม่มีตัวตนอะไร ผู้ที่กระทำบาปก็ประพฤติผิดธรรมบัญญัติ บาปเป็นสิ่งที่ผิดธรรมชาติ จากพระธรรมยอห์นบทที่สามข้อที่สี่ อาดัมทำบาปคนแรก ก่อกระแสขึ้นจริง เป็นแบบอย่างเลวจริง ชวนให้คนทำตามจริง แต่การดื้อดึงของเขาก็ไม่ได้จุติเชื้ออะไรขึ้นมา หรือถ่ายทอดเชื้ออะไรลงไปในลูกทางสายเลือด ถ้าก่อขึ้นและถ่ายทอดกันไปจริง ก็ต้องถามว่าใครเป็นผู้ก่อ บาปเป็นพฤติกรรม การดื้อดึงกบฏ การฝ่าฝืนกฎศีลธรรม ที่พระเจ้ารักเราเสียพระทัยโทมนัสอย่างยิ่ง หาคำบรรยายไม่ได้ หรือมีหรือที่พระองค์จะยอมให้เป็นเชื้ออะไรถ่ายทอดกันไป ดังนั้นกระแสการทำกันตามกัน จึงเป็น กระแสภายนอกที่เราคุ้นเคยกันดี ในปฐมกาลบทที่หกข้อที่ห้าถึงหก พระเจ้าทรงเห็นความชั่วช้าของมนุษย์ที่มากบนแผ่นดิน และทรงเห็นว่าเขาความคิดในใจของเขาล้วนเป็นเรื่องร้ายเสมอไป พระเจ้าจึงเสียพระทัย ที่ได้สร้างมนุษย์ไว้บนดิน และโทมนัส ตอนนั้นมีแค่ครอบครัวหนึ่งเดินทวนกระแส แต่โนอาห์เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรพระเจ้า จากพระธรรมปฐมกาลบทที่หกข้อที่แปด เมื่อมีคนมาถามพระเยซูว่า พระองค์เจ้าข้า คนที่รอดนั้นน้อยหรือ พระองค์ตรัสแก่เขาว่า ท่านทั้งหลายจงเพียรเข้าไปประตูคับ แคบ เพราะเราบอกท่านทั้งหลายว่าคนเป็นอันมากพยายามเข้าไปแต่จะเข้าไม่ได้ จาก พระธรรมลูกาบทที่สิบสามข้อที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ พ้นยุคโนอาห์มาแล้ว ผู้คนยังคงเดินตามกระแสอาดัม เมื่อพระเจ้าทอดพระเนตร สิ่งที่พระองค์เห็นคือทุกคน หลงผิดไปหมด เขาทั้งปวงเลวทรามเหมือนกันทั้งสิ้น เขาไม่เคยคิดจะยำเกรงพระเจ้า จากพระธรรมโรมบทที่สามข้อที่สิบสองและข้อที่สิบแปด คนยิวคนต่างชาติไม่ต่างกัน โรมบทที่สามข้อที่เก้าพากันดำเนินชีวิต ออกนอกทางพระเจ้าจนถึงปัจจุบัน ทีนี้ผมขอพูดเรื่องคลื่นลูกใหม่อันน่ายินดี จากพระธรรมโรมบทที่ห้าข้อที่สิบห้า แต่ของประทานแห่งพระคุณนั้นหาเป็นเช่นการละเมิดนั้นไม่ เพราะถ้าคนเป็นอันมากต้องตาย เพราะการละเมิดของคนคนเดียว มากยิ่งกว่านั้น พระคุณของพระเจ้า และของประทานโดยพระคุณพระองค์ ผู้เดียวนั้นคือพระเยซูคริสต์ ก็มีบริบูรณ์แก่คนเป็นอันมาก เราคุ้นเคยดีในชั้นเรียน เราคุ้นเคยดีในชั้นเรียนเวลาเราสอบ มีกฎอยู่ว่าทุกคนต้องนั่งทำข้อสอบด้วยความสุจริต ห้ามลอกข้อสอบ ปรากฏว่านายเอนั่งหัวแถว เริ่มงัดกระดาษคำตอบที่ตนแอบเอาเข้าไป ขึ้นมาและนั่งลอกข้อสอบ เพื่อนข้างเคียงเหลียวหน้ามองหลังไม่เห็นกูก็ลอกบ้าง อีกคนก็ลอกตามอีก ไม่นานแถวหน้าทั้งแถว ลอกตามนายเอ ผ่านไปแค่ครึ่งชั่วโมงครูออกไปทานกาแฟเด็กในห้องลอกข้อสอบกันหมดทั้งห้อง ได้คะแนนสูงกันทุกๆคน แต่ทำผิด กันทั้งห้อง ออกมายิ้มแฉ่งหน้าตาเฉยดีใจได้คะแนนดี แต่ลึกลงไปรู้สึกผิดกันทุกคน ไม่มีใครภูมิใจในตัวเองสักคน ผ่านไปสองสามรุ่น การลอกข้อสอบเริ่มเป็นที่คุ้นชิน มีคนหนึ่งพูดกันว่า ไม่มีใครสอบผ่านไปได้โดยไม่ลอกข้อสอบ เพราะพวกเราล้วนทุจริต เพราะเราล้วนทุจริต เพราะนายเอเป็นแบบไว้ เราล้วนต้องผิด ตามทุกคน อย่างนั้นหรือ อยู่มาวันหนึ่ง วิชาเดียวกันมีนายคนหนึ่งชื่อนายเจเข้ามานั่งสอบ นายคนนี้ดูอ่อนแอเหมือนทุกคน เขาจะสอบเขาก็ต้องอ่านหนังสือเหมือนทุกคน ข้อสอบก็ยากเหมือนกัน เขาก็นั่งทำข้อสอบด้วยใจมั่นคง เขาไม่ลอกข้อสอบเลย สอบได้เสียด้วย คนไปถามนายเจว่าเรื่องลอกข้อสอบท่านคิดว่าอย่างไร นายเจบอกทุกคนที่มาถามว่ามันไม่ดี มันคือการทุจริต สอบได้ก็ไม่ได้ภาคภูมิใจอะไร มันเป็นบาปด้วย นายเจบอกว่าเชื่อผมเถอะเปลี่ยนนิสัยใหม่ซะ เริ่มใหม่ ต่อแต่นี้ อ่านหนังสือและสอบโดยไม่ลอกอีก เขาถามนายเจว่าทำได้หรือ นายเจบอกว่าเชื่อผมเถอะทำได้สิ ผมยังทำได้ ในข้อสอบเขาแอบมองนายเจด้วยใจชื่นชม ชัยโย เขามีพลังตั้งใจทำข้อสอบ เขาสอบได้คะแนนดีโดยไม่ได้ลอก กระแสการไม่ลอกข้อสอบของนายเจและเพื่อนๆหลายคนเริ่มแพร่สะพัดไม่นานเพื่อนยกชั้น เลือกตามนายเจ คลื่นลูกหลังนี้มาแรง ทั้งๆที่ถ้านับจำนวนพวกที่ทำตามนายเอก็ยังมีอยู่มากโข แต่บรรดาพวกที่ทำตามนายเอก็รู้อยู่แก่ใจว่าตนทุจริตไม่ควรทำเป็นสิ่งไม่ดี เด็กที่โรงเรียนจับได้ได้ออกไปก็มีหลายคน ตรงกันข้ามกระแสที่ทำตามนายเจ แม้จะยังมีจำนวนน้อยแต่ก็ทวีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพราะมันสง่างามและเป็นกระแสของความซื่อสัตย์ชอบธรรม ไพบูลย์รุ่งโรจน์ คนที่ติดตาม ก็สุขใจไม่ได้ ยิ้มแฉ่ง แต่ ใจหมองมัว อย่างแต่ก่อน แต่มีสันติสุขสบายใจ เชื่อผมเถอะ พลังแห่งการเดินตามอาดัม มีฤทธิ์สู้พลังที่เกิดจากการติดตามพระเยซูไม่ได้ เพราะคนเป็นอันมากเป็นคนบาป เพราะคนเดียวที่ไม่เชื่อฟังฉันใด คนเป็นอันมากก็เป็นคนชอบธรรมเพราะพระองค์ผู้เดียวที่เชื่อฟังฉันนั้น พระเยซูตอบคำถาม คนที่มาถามพระองค์ว่าคนที่รอดนั้นน้อยหรือ พระองค์ตรัสถึงวันสุดท้ายว่าจะมีคน จะมีคนจากทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศเหนือ ทิศใต้ มาร่วมสำรับในแผ่นดินของพระเจ้า จากพระธรรมลูกาบทที่ สิบสาม ข้อที่ ยี่สิบเก้า ครับ กระแสอันหลังที่ติดตามพระเยซู กำลังทวีขึ้นเรื่อยๆทุกทิศทั่วโลก อย่าได้ตกกระแสนี้เป็นอันขาด จะบอกให้ ขอพระเจ้าทรงอวยพร สวัสดีครับ